อันนี้คือจาวปลวกสำหรับสิเอาไปเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวก พี่น้องสนใจจะเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวกมื้อนี้มาเบิ่งนำกันในคลิปนี้ครับ ถามว่าจาวปลวกสิเอามาแต่ไส จาวปลวกก็อยู่นำโพนปลวกจอมปลวกเด้อพี่น้อง โพนจอมใหญ่ๆ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการขุดเด้อ อาจสิมีเจ้าเข้าเจ้าของต้องจุดธูปขอเพิ่นซะก่อนเด้อ จาวปลวกใช่ว่าจะอยู่ในโพนจอมปลวกใหญ่ๆ เสมอไปเด้อพี่น้อง นำพื้นดินในโพรงแบบนี้เด้อ สังเกตจะมีจอมเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมาจั่งซี้ก็ได้ ขุดลงไป ก็จะมีโพรง แล้วก็ไปขุดเอาแบบนี้แหละครับ หลังจากได้จาวปลวกมาเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเราต้องมานึ่งข้าวซะก่อนเด้อ เพราะว่าอาหารที่จะไปเลี้ยงเชื้อจาวปลวกนั่นก็คือข้าวนึ่งสุก เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้เด้อ นึ่งเกือบสุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากได้จาวปลวกกับข้าวนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ อัตราส่วนก็คือจาวปลวก 1 ส่วน ข้าวนึ่งสุก 2 ส่วน สำหรับจาวปลวกได้มาแล้วก็ต้องมาขยี้ บี้ให้มันป่นๆ ให้ละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ สำหรับข้าวขอให้เป็นข้าวที่นึ่งเกือบสุกแล้วเด้อพี่น้อง หรือว่าเป็นเศษข้าวแห้งก็ได้เด้อ เอามาใส่น้ำแบบนี้เด้อ สำหรับข้าวถ้าเป็นข้าวสวยจะดี เพราะว่ามันจะไม่เหนียว ถ้าเป็นข้าวเหนียวมันก็เหนียวเป็นเหนิดแบบนี้แหละครับ วิธีการก็คือเอาน้ำใส่ แช่น้ำจักหน่อยเด้อ เพราะว่ามันจะได้ไม่เหนียว เวลาขยี้ผสมให้เข้ากันมันจะได้ไม่เหนียวเหนอะหนะครับผม ลักษณะของจาวปลวกจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆ กับกลิ่นเห็ด แล้วก็ก้อนจะนุ่มเนาะ บ่แข็งเนาะ เวลาเฮาขยี้แบบนี้จะนุ่มไม้นุ่มมือ ขยี้ได้ง่าย เอาขึ้นมาใหม่ๆ ยิ่งขยี้ได้ง่ายเด้อ ถ้าพี่น้องขุดมาใหม่ๆ ให้ขยี้ทันทีเลย เพราะว่ามันจะนุ่มไม่ได้แข็งมาก วิธีการต่อไปก็คือเฮาจะเอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากันกับข้าวนึ่งสุก ถ้ามันมีปลวกติดมาก็ขยี้ใส่นำกันไปเลยครับ หลังจากที่เฮาขยี้บี้จาวปลวกให้มันป่นๆ แล้วเอามาผสมกับข้าวนึ่งสุกให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปใส่กะละมัง แล้วปิดฝาทิ้งไว้ในที่ร่มครับ หลังจากนั้นผ่านไป 4 มื้อ 5 มื้อ สภาพมันเป็นจั่งใดก็เริ่มมีใยเดินขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้อง เป็นใยของจุลินทรีย์จาวปลวก ยิ่งใยเยอะยิ่งดีเด้อ หมักถิ่มไว้เป็นอาทิตย์ 9 มื้อ 10 มื้อก็ได้ ให้ใยมันเต็มๆ เนี่ย ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเด้อ ถ้าอากาศร้อนเขาจะเดินได้ไว นี่คือใยจุลินทรีย์จาวปลวก ต่อไปเฮาสิเอาไปขยายในน้ำ ขั้นตอนวิธีเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งอีกนำกันครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาสิเอาจุลินทรีย์จาวปลวกมาขยายในน้ำเด้อ เพราะว่ารูปแบบการใช้เฮาจะใช้เอาเป็นน้ำนำไปใช้เด้อ สมมุติว่าโอ่งนี่บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง สมมุติเด้อ จริงๆ แล้วโอ่งนี่เฮาหมักไว้แล้วล่ะ เป็นเชื้อจุลินทรีย์เดินเต็มโอ่งเลยพี่น้อง ถามว่าบ่มีโอ่งใส่ถังดำพวกนี้ยังได้บ่ ก็ได้คือกันครับพี่น้อง สมมุติว่าโอ่งนี่บ่มีน้ำ เฮาก็เติมจุลินทรีย์จาวปลวก เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก 1 กิโลต่อ 1 โอ่ง 1 ถังเด้อพี่น้อง เติมน้ำลงไปเกือบเต็มโอ่งเด้อ หลังจากนั้นสภาพจากน้ำเปล่าๆ กับเชื้อจุลินทรีย์จะเริ่มมีราฝ้าขาวขึ้นเต็มโอ่งแบบนี้เด้อ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 7 ถึง 10 วัน ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยัน คนขยัน หมั่นกวนเด้อ เพราะว่าการคนสิซ่อยกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้น ถ้ามีฝ้าขาวๆ แบบนี้แสดงว่าเอาไปใช้งานได้ครับ จุลินทรีย์จาวปลวกหรือจริงๆ แล้วมีอีกชื่อหนึ่งเอิ้นว่าจุลินทรีย์สามแม่เนาะ แม่ที่หนึ่งก็คือพระแม่ธรณี ก็คือเฮาเอาจาวปลวกมาจากดิน แม่ที่สองเฮาใส่ข้าวมาเป็นอาหารจุลินทรีย์ หรือว่าพระแม่โพสพ ส่วนแม่ที่สามเฮาเติมน้ำใส่เป็นแม่คงคา ที่เขาเอิ้นว่าจุลินทรีย์สามแม่เด้อพี่น้อง ส่วนใส่ไปใส่ไปมันสิหมดเป็นบ่ ยิ่งใช้ยิ่งเยอะ เพราะหยัง เพราะว่าเฮากินข้าวอยู่ทุกมื้อ น้ำซาวข้าวพวกนี้เฮาเอามาถนอมน้ำซาวข้าว เอาน้ำซาวข้าวเติมลงไปเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ หรือว่าในกรณีที่ใส่ปริมาณหลาย น้ำมันบกลงไปหลาย เฮาก็เอาข้าวเติมลงไป เพิ่มน้ำลงไป เพิ่มปริมาณขึ้นมา ดังนั้นการใช้จึงบ่มีหมด
ไก่หน้าแดงอ่องต่อง ไก่สุขภาพดี ก็คือส่วนหนึ่งที่เฮานำจุลินทรีย์มาใส่ในการเลี้ยงไก่เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไก่น้อย ไก่ใหญ่ ไก่ไข่ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ได้กินจุลินทรีย์ทุกตัว คือผสมกับฮำเลี้ยงเขานี่ล่ะครับ สำหรับประโยชน์อีกแนวหนึ่งที่เฮาใช้อยู่เด้อพี่น้อง นั่นก็คือเฮานำมาหมักหมากไม้ผลไม้ โดยเฉพาะหมากไม้ที่มันหล่นเต็มพื้นตามฤดูกาลเนาะ มะม่วงหรือหมากหยังกะซ่างต่างๆ ถ้าเฮาปล่อยไปตามธรรมชาติ มันก็จะเน่าจะเสียละลายสลายไปตามธรรมชาติ ผลไม้เฮาสามารถนำมาหมักสำหรับรอการเลี้ยงหนอนได้ในกรณีที่หนอนเฮากินบ่ทัน ซึ่งเฮาก็เลี้ยงหนอนโปรตีนสูง BSF เด้อ การหมักแบบนี้นอกจากเป็นการถนอมอาหารแล้ว ก็เป็นการลดความรุนแรงของเคมีที่ปนเปื้อนมาจากหมากไม้ผลไม้ที่เอามาจากตามท้องตลาดเด้อพี่น้อง สนใจแนวทางของเฮากดติดตามไว้แล้วมาเรียนรู้ไปนำกัน อินบ็อกซ์สอบถาม คอมเมนต์สอบถามราคาได้เด้อ ถ้าพี่น้องขี้คร้านเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวก เฮาจัดส่งให้ทั่วประเทศครับผม